ำได้เร็วและกุ้งสามารถดูดซึมไปใช้ได้เลยนะครับใช้ในการสร้างเปลือกให้แข็งตัวนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่มีผลกระทบต่อค่าน้ำด้วยครับผม เนี่ยครับแค่นี้นะครับผมอันนี้คือน้ำเปล่านะครับผม คือน้ำที่เราตักมาจากที่เราพักนะครับผม อันนี้เป็นภาชนะผสมน้ำนะครับผมแค่นี้พอนะครับ ทำการผสมให้เข้ากันกับน้ำนะครับผม คนๆให้เข้ากันกับน้ำนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ผมก็จะเท คลอไรด์นี้ลงไปในน้ำนะครับผม ครับ คราวนี้กุ้งก็จะมีคลอไรด์นะครับต่อไปผมก็จะเก็บเปลือกกุ้งขึ้นมานะครับผม ครับ เก็บเปลือกกุ้งขึ้นมา เปลือกกุ้งนะครับค่อนข้างที่จะมีความสมบูรณ์ดีนะครับผม หาครบนะครับผมตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับผมสังเกตได้จาก ขาคู่ที่3จะมีรูครับผม ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม